สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะมื้อนี้ เจอกับสาวอุดรอีกแล้วค่ะ คลิปนี้ มื้อนี้ก็ มาสวยตามเคยละค่ะ บ่ายโมงแล้วค่ะทีนี้ สาวอุดรเพิ่งทำงานบ้านเสร็จค่ะ ปั่นผ้าเสร็จแล้วก็อืม เออ ปั่นผ้าเสร็จแล้วก็ถูบ้านค่ะ แล้วก็ดูดฝุ่น เพิ่งเสร็จค่ะ หิวข้าวค่ะมื้อนี้ได้หยังกินติสาวอุดรคิดอยากแกงหน่อไม้ค่ะมื้อวานนี่ก็เลยมีหน่อไม้ขวดอยู่ค่ะสองขวดเหลือสองขวดก็เลยเอามาแกงผัก เอกับผักอีตูหอมๆนะคะ แมงลักนะคะสาวอุดรอาจใส่ซองแข็งไว้ก็เอามาค่ะมาค่ะ มาค่ะ กินแกงหน่อไม้ลาวๆนำกันนี่ค่ะ ใส่บักบวบฝรั่งค่ะสุกินี่ที่นี่ค่ะแทนบักบวบบ้านเฮา หิวข้าวค่ะเฮ็ดงานเสร็จบ่าย ซิมมึงก่อนค่ะ อืม แซ่บค่ะตำใส่หอมแดงใส่ตำหอมแดงใส่กระเทียมเอ้ย โอ้ยเว้าไปผิดเบิดแล้วค่ะตะไคร้ ผลไม้คือเก่าละค่ะ บักส้ม มื้อนี้เพิ่มมีกล้วยค่ะกล้วยลูกน้อย ได้มาจากอีเด็กค่ะค่ะ มาค่ะหิวข้าวกินข้าวนำกัน นี่ค่ะผักอีตู มาเด้อค่ะ ไปคิดอยากแกงอ่ะอันหน่อไม้ลาวๆข้าวเหนียวบ่มีค่ะ กินกับข้าวเหนียวก็สิแซ่บเนาะข้าวเหนียวบ่มีค่ะสาวอุดรบ่ทันได้ไปอันไอ้วินลอยอยู่ค่ะ พอดีมื้อนี้ก็หิมะตกหนักอีกค่ะก็เลยทันได้ออกไปนอกบ้าน มาค่ะ แก้ขัดได้อยู่ค่ะใส่ข้าวสวยกับ พอกินได้อยู่นะคะ แซ่บอยู่ค่ะโดนๆได้กินเทื่อ คิดอยากจั่งสิแกงหามาแกงนะคะ เมื่อวานที่สาวอุดรเว้าไปนะคะขออนุญาตนะคะ หมู่เรื่องที่แฟนถูกรถชนเนาะเมื่อวานวันพุธนะคะ ขาเราก็เป็นแผลเบิดค่ะเราก็บ่ก็บ่หลายดอกค่ะแต่ว่ามันตอนนี้ก็บวมนะคะแดงเห็นแดง เป็นคนขาวนะคะเนาะมันก็ขึ้นเขียวๆค่ะแต่เต็มขาก็บ่หลายดอกค่ะขาเพิ่นก็ ขายาวนะคะมันก็เป็นห้อยยาวไปเลยค่ะ ตอนนี้ก็ทาทาพวกเจลค่ะทายาไว้ ก็บ่ มาเด้อค่ะ ไผคิดอยากแกงหน่อไม้ กินคนเดียว ถ้วยนี้ค่ะ บ่ต้องห่วงว่า ใส่ช้อนกลางบ่ใส่ช้อนกลางค่ะ เพราะว่ากินคนเดียว บักพริกเป็นหน่วย หอมค่ะ ใส่ใบแมงลัก ใส่ใบผักอีตู่บ้านเฮานะคะ ใบผักอีตู่หายากนะคะ ร้านเอเชียบ่มี บ่ค่อย บ่มีเลยล่ะค่ะ มีก็มีแต่ใบกะเพรา ก็ถึงเพื่อนบ้านอีกรอบนะคะ พวกสาวอุดรก็ไปขอบคุณเขาเจ้าแล้วนะคะ เพราะว่า พอออกได้ พอออกจากบ้านได้ค่ะ แล้วก็บอกเขาเจ้าบ่ได้ติดโควิดหยังค่ะ แต่ก็บ่ได้ไปใกล้เขาเจ้านะคะ เจ้าเปิดประตูแล้วก็ แค่บอกขอบคุณเขาเจ้าค่ะ แล้วก็ ห่างกันค่ะ กับปิดแมสตลอดค่ะ เพราะเพื่อนบ้านสาวอุดรนะคะ ส่วนมาก บ่มีส่วนมากค่ะ มีแค่บ่กี่ห้อง เอ้ย เขาเจ้า เกษียณแล้วค่ะ แต่แค่ เขาเจ้าก็เฒ่าแล้วเนาะ เฮาก็เซฟเขาเจ้านำ แซ่บค่ะ ถูกใจ ได้กินตามที่อยาก อืม โทษนะคะ เขาหลุดปาก <laughs> ได้กินซ้ำนี่เครื่องบ่ครบก็ ก็ดีใจแล้วนะคะ เพราะว่าคนอยู่ไกลเนาะ อยู่ต่างประเทศบ่คือบ้านเราค่ะ บ้านเราสารพัด ที่จะใส่ลงไปในแกงหน่อไม้ เนาะ เห็ด ไข่มดแดง ผักหวาน สารพัดผักที่จะใส่ ใส่แมงเนาะ แต่อยู่นี่บ่ค่ะ แค่หาได้หน่อไม้ บวบ เอ่อ ยะนาง ตำข้าวเบียร์ อิหยังจั่งซี้ก็ บางคนเขาเจ้าก็บ่ได้มีนะคะ สาวอุดรหาได้ส่ำนี้ก็โอเคแล้วค่ะ แซ่บค่ะ อันนี้มาโต๊ะเดียวค่ะ ตกแต่เมื่อคืนก็บ่หยุดค่ะ ทันได้หยุด จนถึงป่านนี้แหละค่ะ การผักอีตู <coughs> การผักแมงลักค่ะ ไปแล้วค่ะ จะเบิดถ้วยแล้ว สาวอุดรสิกินมันเบิดถ้วยแล้วก็สิ มื้อนี้สาวอุดรประมาณ บ่ายสามจะออกไปแล่นค่ะ ออกไปแล่นออกกำลังกายนะคะ แล้วก็สิไปบ้านย่า ย่าโทรมาบอกว่า ซื้อหม้อข้าว <laughs> ซื้อหม้อข้าวคือบ้านสาวอุดรค่ะ หม้อหุงข้าวค่ะ <laughs> เพิ่นอยากหุงข้าวเองอยากเฮ็ดเองค่ะ ลองเบิ่งว่าซั่น ก็เลยไปซื้อเมื่อวานไอ้อาดี เขาเริ่มเอามาวางขายค่ะ หม้อหุงข้าวน้อย บัดนี้เพิ่นเลยเฮ็ดบ่เป็นค่ะ เพิ่นก็เลยโทรมาบอกว่ามื้อนี้อั่น อุ๊ยขอโทษค่ะ ถ้าเธอว่าง คันเธอจ็อกกิ้งมาผ่านทางบ้านฉันนั่น มาหาฉันแหน่เด้อว่าซั่น อั่น ช่วงบ่ายๆว่าซั่น อั่น เอ้มาสอนฉันหุงข้าวแหน่ว่าซั่น <laughs> ย่าค่ะ วิธีหุงข้าวแหน่ว่าซั่น แล้วนั่นก็สิไปหาเลาค่ะ ไปแล้วก็สิไปสอนเลาค่ะ นี่ล่ะ <laughs> ครอบครัวสาวอุดรก็มีอยู่แค่นี้ล่ะค่ะ คันไปได้คันบ่ไกลบ้านสาวอุดรก็ไปได้แค่นี้ค่ะ บ้านปู่กับย่าแค่นี้ค่ะ นอกจากเพิ่นสินัด ถ้าหรือว่าเราบ่มีธุระหยังสาวอุดรก็สิจำเป็นก็บ่ไปนะคะ เซฟเพิ่นพร้อมค่ะ ว่าเพิ่นก็เฒ่าแล้วค่ะ เราบ่รู้ว่าผ่านไปทางใด เราผ่านไผแหน่ เราติด เอ่อ โควงโควิดบ่อิหยังจั่งซี้ค่ะ เราก็เซฟเพิ่นนำค่ะ เพิ่นก็เซฟเรานำนะคะ ก็บ่ได้ว่าสิไปเจอกันทุกอาทิตย์ แต่เพิ่นก็คิดฮอดล่ะค่ะ เพิ่นก็โทรมาดูอยู่ค่ะว่าทุกวันอาทิตย์ไปหาแหน่อิหยังจั่งซี้ค่ะ พวกสาวอุดรก็บ่ได้เจอ ไปทุกอาทิตย์นะคะ ก็แค่บางเที่ยก็มีแต่แฟนไปค่ะ สาวอุดรก็บ่ได้ไป บางเที่ยก็ เพิ่นก็สิเฮ็ดเค้กเฮ็ดกาแฟหยังไว้ท่า เพิ่นก็สิโทรมาค่ะ มาหาพวกฉันแหน่อิหยังจั่งซี้ค่ะ บ้านบ่ไกลกันนะคะ แต่ก็ แต่ก็บ่ได้ไปหากันทุกอาทิตย์ค่ะ เนาะ เพื่อความปลอดภัยไปแล้วค่ะ เจอกันคลิปใหม่ค่ะ ไผคิดหยังบ่ออกแกงหน่อไม้นะคะ ร้อนๆ สดค่ะ แซ่บอยู่ค่ะ มันเครื่องเทศมันหลายเนาะ ตำบักพริกตำหอมแดง ใส่ข้าวเบียร์ มันใส่ใบตู่ค่ะ แล้วก็มันออกซ่าๆอยู่นำคออยู่นะคะ ไปแล้วค่ะ เจอกันคลิปใหม่ค่ะ อย่าลืมเอิ่นตำตะไคร้สาวอุดรแหน่เด้อค่ะ ไปแล้วค่ะ